สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ที่หลายๆคนถามมาว่า เราควรจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อรู้ว่าชูก้าของเราท้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็น่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังมีน้องชูก้าไกลเดอร์ที่กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อทราบว่าชูก้าไกลเดอร์ท้องนะคะ ข้อ 1 เลยนะคะ ไม่ควรย้ายสถานที่ ตั้งวางกรงของชูก้าไกลเดอร์ที่ท้อง ถ้าตั้งตรงไหนก็ควรตั้งตรงนั้นนะคะ บริเวณสถานที่วางกรงไม่ควรวางสิ่งแปลกปลอมที่เขาไม่เคยเห็น หากเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากจะเปลี่ยนถุงนอนนะคะ ควรจะนำถุงนอนใหม่ ใส่ลงในกรงล่วงหน้าสัก 2-3 วันนะคะ เพื่อให้น้องไม่เครียดจากการเปลี่ยนถุงนอนใหม่ที่ยังไม่มีกลิ่นของเขานะคะ ไม่ควรล้างกรงนะคะ แต่สามารถทำความสะอาดด้วยวิธีเอาถุงนอนหรือผ้าที่มีกลิ่นของเขา ชุบน้ำเปล่าบิดหมาดและเช็ดกรงแทนค่ะ ก่อนที่น้อง ยังไม่มีลูก เราเคยปฏิบัติต่อเขายังไงเราก็ควรทำเหมือนเดิมนะคะ เช่น พาเขาออกไปข้างนอกก็พาเขาออกไปค่ะ เคยพาเขาออกไปเล่นก็พาเขาออกไปเล่นนะคะ เพียงแต่ไม่ยุ่งกับกระเป๋าหน้าท้องของเขานะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรคลำที่กระเป๋าหน้าท้องเขาบ่อยๆนะคะ แต่สามารถคลำได้อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อตรวจดูว่าลูกยังอยู่ไหมนะคะ และไม่ควรแหวกกระเป๋าหน้าท้องเขา ถ้าหากเขาไม่สนิทกับเราจริงๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้เขาเครียดนะคะ แล้วก็จะกินลูกนะคะ ถึงแม้เขาจะสนิทกับเรานะคะ ก็ไม่ควรจะแหวกดูบ่อยๆนะคะ การตัดเล็บในขณะที่เขามีลูก สามารถตัดให้เขาได้ถ้าเขาสนิทกับเรา ถ้าเขาไม่สนิทกับเรา ไม่ควรแนะนำให้ตัดค่ะ และนี่ก็เป็นข้อที่ควรปฏิบัติต่อแม่ของชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ที่เขากำลังตั้งท้อง ซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ